ดีครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ครับผมมาดูทาง ทำมาหากินนะครับ ซึ่งนี่เลยนะครับ ผมจะเข้าทางนี้นะครับ เอ่อมาเส้นนี้เนาะ เปลี่ยนจาก ทางนู้นนะครับ ทางพูนนะครับ มามาทางใหม่แล้วนะครับ นี่ คือ หัวหน้าให้มัดนี่คือเอกลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ไม่ใช่เอกลักษณ์สิ สัญลักษณ์นะครับ นี่ไงพวกผมจะไปถางมาถากไปเพื่อที่จะได้ทำงานสุดเลยนะครับ ยาวไปเลยนะครับ เพราะว่าที่ถากทางทำให้เป็นทางรถ ขนของนะครับ ขนเครื่องมือนะครับทำกุด แม่ชี นะครับ นั่นนี่ผมต้องตาม ตามเชือกนี้ไปนะครับ เพราะว่าเห็นว่าจะมาข้างขวาจะทำเลนอย่างเงี้ย จะปลูก เอ่อ กุด แม่ชีนะครับ มาอย่างนี้หนึ่ง สองสามโซนนี้ก่อนนะครับ พอเสร็จนี่โซนนี้ยาวถึงนู่นแล้วก็จะมา ฝั่งนี้นะครับ ยาวไปเหมือนกัน สุดนู่น ซึ่งเขาให้ใช้เส้นนี้เป็นเส้นหลักนะครับ จะให้ทำกุดข้างหน้าก่อนนะครับนะ อันนี้ตามไปเรื่อยนะครับ ผมต้องตามเชือกไปก่อนนะครับโอ้โหนี่ไงนะครับ เป็นสัญลักษณ์โอ้โหนู่นนู่นนู่น นะครับ นี่ไงอ๋อนี่ง่ายๆนะครับ ตาม อยู่ในป่าครับเป็นอย่างนี้ครับ เพื่อนๆนะครับ ต้องทำสัญลักษณ์ให้กันเอาไว้นะครับถ้างั้นหลงป่าแน่ๆนะครับนะ <laughs> นะครับ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับจะไว้เป็นกำลังใจเด้อนะครับ คนสู้ชีวิตนะครับนะ อุ้ยพี่น้องนั่นนั่นอะไรนะ เห็นไหมครับ มีรังผึ้งด้วยนะครับ โห เห็นไหมครับ เห็นนะโอ้กล้อง ตรง นิ้วมือผมเลยตรงนั้นนะครับ ซูมได้ไหมกล่องเนี่ย กล้องซูมไม่ได้ตายแล้ว นะครับเอาช่างมันนะครับ อยู่ในต้นว้านะครับ นี่เลยนะครับอ๋อมาเจอทางนี้พอดีนะครับนะ โอเคครับสั้นๆนะครับ วันนี้ครับ เห็นเขาชี้มาทางนี้นะ นะครับเขาให้ผมมาตามแผนที่ที่เขามัดเอาไว้ เชือกไหมเนาะไหนเชือก เพื่อนเห็นเชือกไหมครับเห็นเชือกเขียวๆไหมเชือกก็เนียนเหลือเกิน อ๋อนี่ไง นี่ไงนี่ไง เจอแล้วอ๋อเนี่ยเส้นหนึ่ง นะครับ เนียนมากโอ้มาทางนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อนี่ไงเส้นหนึ่งนะครับ แม่ นู่นนู่นนู่นอีกเส้นหนึ่งนะครับ ไกลพอสมควรนะครับ นี่ อ๋อน่าจะสุดตรงนี้เนาะ นะครับ น่าสุดตรงนี้แน่ อ๋อยังมีอีก นะครับข้างหน้า มีอีกเส้นอ๋อสุดตรงนี้แน่ๆเลยนี่นี่เพื่อน ว่าต่อไปรถคงไปไม่ได้แล้วดิ นะครับ โอเคครับผม อย่าลืมให้กำลังใจกันเด้อนะครับคนสู้ชีวิตนะครับ หากินบนเขานะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ